มาเบิ่งแจ๊สลดราคา เป็นแจ๊ส GE ปี 2011 ครับผม ย่างกายไปกายมาหลายเทื่อแล้ว คันนี้มันเป็นอีหยังบุ 2011 1.5 V GE Auto นะครับผม สีเทา โคตรสวยโคตรหล่อเลยนะครับผม คันนี้นะ ปี 2011 งวดถูกๆ 5,000 บาทตลอดสัญญา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบคันก่อน มา 2011 ด้านนอกด้านในเดิมๆ ครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ 180,000 ครับผม รถเดิมๆ เลย สวยๆ เดินดูรอบคันก่อน อ่ะ จัดทรงลงล้อแม็ก RE RE เนาะ เอิ้นถูกบ่บุ ท่อแซดซิ่งด้วย กรอบป้ายไทเทเนียม ก็เดิมหมดนะ ส่วนลด 40,000 บาทเลย เดิมขายอยู่ 300,000 กว่า ส่วนลด 40,000 ออกรถ 0 บาท งวดผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน รถเดิมๆ หมด หัวนงหัวน็อต ฝากระโปรงเดิม เครื่องเดิมเดินนิ่งครับผม เอ้า แชร์ไปหน่อยวัยรุ่น ออกรถ 0 บาท ซื้อได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ มาเลย บัตรประชาชนใบเดียว ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน เอกสารออกรถก็ง่ายๆ ซื้อกับเสี่ยยะ บ่ต้องคิดยากครับผม เอา ขยับเข้าไปข้างในก่อน เอา แชร์ไปนะครับผม เอา พิมพ์คำว่าสวยมาครับเสี่ย พิมพ์คำว่าแจ๋วมาครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยเทราคาขาย สิเมือบ้านปีใหม่แล้ว เดี๋ยวหารถกลับบ้านกันบ่ทันครับ แจ๊สตัวนี้งวดผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา เป็นแจ๊ส GE ปี 2011 ส่วนลด 40,000 บาทครับผม งวดผ่อน 5,000 บาทครับผม เอ้า สวยครับเสี่ย แจ๋วครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้ผม แชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว